ครับตอนนี้ก็มาดูน้ำแถว แถวไหนล่ะ นี่ครับลองเดาสิครับ เส้นนี้ออกมานู่นเป็นสปริงเวย์ นู่นมาจาก บ้านเขาหงดนบ่อนะครับ มาเนี่ยครับ ตะกึ๋ง สิ้นสุดตะกึ๋งอยู่ตรงนี้ครับ สิ้นสุดตะกึ๋งอยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็น มาถึง ทางรถไฟบ้านดงพลอง นะครับนี่สถานีรถไฟดงพลองครับ พลองอยู่นี่ ลุงบอกว่าเขาจะได้เอาน้ำมาท่วมถึงนี่ครับโทษนะครับ ถึงบริเวณนี้ครับ ลึกไหมครับเห็นหญ้าต้นไม้ตายไหมนะ ท่วมหัวแล้วครับแต่ยุงยืนกับท่วมหัว ครับไม่ร้อยไอ้นี่ที่เต็ม ที่แรกวันที่27นะ28เนาะ28 8 29กันยาน้ำก็มาถึงแล้วท่วมประมาณที่กว่าๆตอนนี้ก็ น้ำมันก็ วันนี้มามากกว่าเมื่อวานเนาะ วานมามากกว่าวันก่อน วันนี้มันก็จะไปทางไหนล่ะน้ำก็เต็มชาวบ้านก็มาหาปลาครับ นี่ก็จะไปทางนู้นครับ นี่ปลาป่าดงพลอง มันเป็นละลอกกระลอกมาครับ ในบ้านดงพลองนะครับนี่ มาดูน้ำกันครับ นี่ก็เรียกสะพานดำ มันสีดำสะพานดำมันสะพานปูนนะครับ พอทำด้วยปูนสะพานดำมันเล็กสะพานดำเล็กเล็กดำดีกว่า โอ้อันตรายมาก ห่วยๆเลยครับ อันนี้เสาเขาเรียกเสาอะไรเสาโทรเลขไง เขาเรียกใส่อะไรนะ ใส่อะไรล่ะไม่รู้ครับ ที่ตรงนี้เนี่ย ข้างหน้าคือบ้านมะค่านะครับโอ้เห็น เสาอยู่ โอเคครับมารีวิวน้ำแรงครับบ้านดงพอง จุดที่หนึ่ง จุดไหนก็ไม่รู้หลายๆจุด ครับ ด้านหลังครับ ที่จะถ่ายมาที่ตู้ทำให้ ผนึกเขาเรียกผนังกัน แตก น้ำมันจะไปทางนี้ได้ครับ ทำไมไม่ไปล่ะเพราะกั้นไว้เลย เอาลงไปมันจะลงทางนี้ต่ำกว่า โอเคเขานู่นเขางามนะครับ ตรงนี้งาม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  ครับบางที่อาจจะเสีย โอเคครับ มาดู ที่สุดตะกึ่งมาถึงดงพองนะครับ